แล้วจะทันไหมอ่ะ
ได้ เป้าหมายมาแล้วเป้าหมายมาปล่อยทีเบมาดึงเข้าไว้ดึงเข้าไว้อ่า เอาปล่อยแม่ลูกมาปล่อยแม่ลูกมา งานอย่างงั้น
เหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม เหมือนกันเลย ฝาแฝด
ทีมสามมาทีมสามพร้อมไหม
โหนี่มีสาวๆด้วยเหรออือหือ
ถ่วงเวลานิดนึงถ่วงเวลานิดนึง
หน่อยนะครับ ครับยังไงขอถ่ายรูปสักรูปสองรูปนะครับหนึ่งสองสามครับผมขอบคุณมากครับ
ที่อยู่บ้านเนี่ยนะบอกให้เคยจะมาถ่ายเราเนี่ยดูสิ
เอาสี่มาเอาเลยลง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปแล้วเป้าหมายไปแล้วไปที่รถแล้วเตรียมยังเตรียมยังหนุ่มน้อยพร้อมนะ
สินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทย
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ